สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเจ้าชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้เสนอคำว่าฟังไม่ได้ศัพท์จับมากระเดียดนะครับ ที่ผมออกมาพูดนี้เพราะอะไรไหมฮะ มันมีติ่งหลายๆติ่งอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลนะครับ ผมเคยพูดเคยติดตามเคยอะไรต่างๆนะฮะและแล้วผมก็หยุดไป ขณะที่ผมหยุดไปเนี่ยผมดูว่าเมื่อไหร่ จะสรุปกันสักทีเพื่อไทยกับก้าวไกลเมื่อไหร่จะจับมือกันแล้วก็นิ่งๆนะฮะไม่อยากให้เป็นอะไรที่เป็นข่าวที่ทางลบ เดี๋ยวก็มีติ่งของส้มบอกไม่เอา ต้องเอาประธานต้องเอานายกทั้งหมด เดี๋ยวก็ติ่งเพื่อไทยบอกว่าให้ถอนตัว คือผมออกมาเสนอนะฮะหลังจาก 4-5 วันมาแล้วนะครับ ผมมาบอกว่าให้ติ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยนิ่งๆฮะอย่าเพิ่งไปเชียร์ใครเลยปล่อยให้เขาจับมือและทำงานกันแล้วเราก็ช่วย ดันอยู่ข้างหลังได้เราเป็นกำลังใจติดตามผลงานกันนะครับ แต่ทีนี้มันก็มีบางคนนะออกมาบอกให้คนอื่นหยุดพูด แต่ตัวผมเนี่ยตัวเจ้าชายเนี่ย ออกมาพูดอยู่ได้ ผมถึงบอกว่าฟังไม่ได้ศัพท์จับไม่กระเดียด คำที่บอกว่าไม่ให้ออกมาพูดหมายถึงว่าไม่อย่าเพิ่งออกมาเชียร์ กินข้าวนะทีหลังกินข้าวด้วยนะ ต้องกินข้าวด้วยนะ คนเรานี่กินข้าวมันจะมีโปรตีนมันจะมีโอเมก้ามีอะไรต่างๆนะครับกินข้าวด้วย ฟังเขาพูดให้หมด และให้เข้าใจแล้วก็ จะได้รู้ว่าอ๋อ ผมรู้บางคนอ่ะอ่านที่ผมโปรยหัวนิดเดียว คือการอ่านอ่านให้หมดด้วย เห็นผมคำว่าก้าวไปสะดุดไปเห็นไหมผมไม่ใส่สระอะเพราะอะไร เพราะให้คนนะดึงดูดความสนใจนั่นเองครับ ว่าเอ้ยนี่เขียนผิดอะไรเงี้ย แต่ผมน่ะมาตั้งใจไม่เขียนใส่เข้าใจยังฮะแต่ทีนี้ ไอ้คนที่มาพูดเนี่ย บอกให้คนนั้นหยุดพูดแต่ตัวเองมาพร่ำ คำว่าหยุดพูดหมายถึงว่าหยุดเชียร์ก่อนเชียร์ในใจก่อนอย่าเพิ่งไปเย้ยวเย้ยวอย่าเพิ่งไปส่ง อย่าเพิ่งไปยุอย่าเพิ่งไปอะไรต่างๆเพราะว่าไอ้พวกนักวิชากูนักวิชาเกินนักวิชาการนักวิชาเผด็จการ มันเชียร์ให้ทะเลาะกันอยู่เข้าใจยังครับทีนี้ ออกมาพูดอะไรก็พูดได้แต่อย่าเพิ่งไปเชียร์อย่าเพิ่งไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวเข้าใจไหมครับ กินข้าวเยอะๆแล้วฟังให้เยอะๆอ่านก็ต้องอ่านให้ครบตัวทุกตัวอักษรก่อนจะได้ตีความหมายถูก ไม่งั้นมันจะเป็นฟังไม่ได้ศัพท์จับมากระเดียดแบบนี้ เหมือนเขาบอกว่า โอ้ตอนนี้พิธาแย่แล้ว ไม่ได้เป็นนายกแล้วตกเก้าอี้แล้วประธานควรจะให้ นายกควรจะให้ ก็ฟังไม่ได้ศัพท์จับมากระเดียดอีกเพราะอะไรไหมครับ ศาลตัดสินหรือยัง ไปได้ยินจากใครมา ไปรู้มาจากไหน ใครเป็นคนบอก พวกศาลเขาตัดสินหรือยัง เย้าเย้าเย้าแล้วบางคนก็มา เจ้าชายครับ ผมอยากให้เพื่อไทยอยู่นิ่งๆ ผมว่าเพื่อไทยเขาก็อยู่นิ่งๆกันนะ เจ้าชายครับ ไม่อยากได้พิธาเลย เอ๊ะไม่อยากได้พิธาก็ต้องได้สิครับเพราะพิธานะเขาเป็นพรรคที่ประชาชนเลือกมาอันดับหนึ่งอันดับสองคือเพื่อไทย เห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหม ไม่อยากได้หรืออยากได้เก็บไว้ในใจก่อน ถ้าคุณว่าไม่อยากได้ไอ้นี่ก็ไม่อยากได้ ติ่งส้มก็ไม่อยากได้เพื่อไทยก็บอกให้ถอนตัวเดี๋ยวลุงมันก็มา เห็นไหมเห็นไหม ผมถึงบอกนิ่งๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นจะพูดอะไรพูดไปได้เลยนะครับ ออกมาพูดอะไรก็พูดได้ นะฮะออกมาแสดงความคิดเห็นแสดงได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งเชียร์แค่นั้นเองเข้าใจยัง อย่าเพิ่งเชียร์แบบออกหน้าออกตาอย่าเพิ่งไปยุเขาน่ะเข้าใจไหมฮะ อ้าวทีนี้ เจ้าชายฝากไปด้วยนะครับทุกอย่างฟังหูไว้หู แล้วก็ติดตามส่งกำลังใจเฝ้าคอยนะครับอย่าเพิ่งไปสาดโคลนเทโคลนใส่กันนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า ยังไงฝั่งประชาธิปไตยก็ได้บริหารประเทศ วันนี้เห็น หมาหวงรางนะครับ หมาหวงรางออกมาพูดอย่างไอ้โบ้ เมื่อก่อนก็รู้จักกันนี่แหละนะฮะก็เคย ไปเดินนะครับพอเห็นมันเป็นเสื้อแดงไงก็ไปกับมันนั่นแหละก็ไปเดิน แหม ปากไม่มีหูหลุดไอ้เนี่ย หมาหวงรางพิธาอย่างงู้นพิธาอย่างนี้ไอ้นั่นอย่างนี้ ผมฟังแล้วก็คือคนที่มันเคยอยู่สุขสบาย พอฝั่งหนึ่งไปมีอำนาจมันก็ไปเกาะฝั่งหนึ่ง แล้ววันนี้มันรู้ตัวว่ามันจะไม่ได้มีอำนาจมันจะไม่ได้มีบทบาทในตรงนี้นะมันเห็นคนอื่นกำลังจะขึ้นมา มันก็เลยหวงราง รางนี่แปลว่าสมัยก่อนเขาเป็นรางนะฮะรางอ่ะใส่ข้าวให้หมาให้หมูกินเขาเลยว่าหวงราง เข้าใจไหมครับฟังไม่ได้ศัพท์จับมากระเดียดในหัวข้อนี้ผมถึงตั้งไว้ได้ดีแล้วเข้าใจยัง นะฮะและก็ไอ้นั่นอีกคนหนึ่ง ไอ้จอมยุ นะฮะ สนธิลิ้มทองกุลยุเหลือเกินโอ้โหก้าวไกลรวมหัวสหรัฐนู่นนี่นั่นถ้ากูจะย้อนกลับไปพูดฟังแล้วมึงปกป้องจีนทำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงเชียร์จีนเย้ยวเย้ยวเย้ยวนี่มันอะไรอ่ะ จีนมันกำลังจะยึดประเทศลาวกำลังจะยึดเขมรกำลังจะยึดพม่าอยู่เนี่ย ผมเพิ่งกลับมาจากริมเมยนะเนี่ย ฝั่งเมียวดียังยิงกันตูมตามตูมตามตูมตามอยู่เพราะอะไร จีนมันมาลงทุนไงเพราะเห็นมันการค้าประเทศไทยข้ามไปเยอะมีบ่อนมีคาสิโนที่นี่ออนไลน์มันก็หวงบอกว่าต้องเคลียร์กับผมคนเดียวต้องเคลียร์กับออนไลน์ไอ้ตู้มันก็หวงเหมือนกันว่ามึงต้องเคลียร์กับกูอย่างเดียวเพราะกูเป็นนายพลคุมอยู่ที่นี่อะไรแบบเนี้ยนะครับและไอ้เนี่ยก็เชียร์เนี่ยเดี๋ยวสหรัฐจะเข้ามานะถ้าก้าวไกลมานู่นนี่นั่น ผมอยากจะถามว่าบ้านเมืองที่วุ่นวายก็เพราะพวกมึงไง ไอ้สนธิ เข้าใจยัง แม่งคนเรานะฟังให้ชัดๆ อย่าเพิ่งจับไปกระเดียดนะครับ อ้าว สำหรับสัปดาห์นี้ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ติ่งทั้งหลาย อ่านให้เข้าใจแล้วฟังเจ้าชายพูดให้เข้าใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ <laughs>